สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง E-พ่อ chanel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เจ้าคีมปอกย้ำสายไฟนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับผมได้มาจาก DIY นะครับ ร้านค้า DIY ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ โดยรวมดูแข็งแรงนะครับ ดูกระทัดรัดนะครับ ดูน่าใช้งานนะครับ โดยรวมๆฟังก์ชันมีอะไรบ้างครับ อันนี้ก็จะมีที่ตัดสายไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นที่ตัดสายไฟนะครับ นะ ด้านนี้ก็จะเป็นที่ย้ำ ย้ำสายไฟหัวขนาดต่างๆนะครับ หัวย้ำขนาดต่างๆนะครับนะ ลาบีบก็จะย้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัว ตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่ปอกสายไฟนะครับ ปอกสายไฟ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ดึงสายนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นที่ปรับระดับนะครับ ปรับระดับว่าความยาวสายไฟที่เราจะปอกนะครับ อ่า เราจะปอกยาวแค่ไหนเราก็น่าจะสามารถจะปรับระดับตัวนี้ได้นะครับ นี่ดันออกมานะครับ ดันออกมา เดี๋ยวผมจะลองปอกสายไฟให้ดูนะครับ ว่ามันใช้ได้งานใช้งานได้จริงปอกง่ายไหมนะครับ เราก็เอาสายไฟมานะครับ เราก็มาใส่ช่องตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้มันก็จะกำหนดความยาวของการปอกสายไฟนะครับนี่ถ้าเราต้องการจะให้มันปอกยาวขึ้นเราก็จะเลื่อนตัวเนี้ยถอยล่นออกไปนะครับ มันก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นนะครับ ในการปอกสายไฟ ถ้าเรากดปุ๊บตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวหนีบสายไฟไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปอกคมช่วยดึงสาย มันง่ายดายเลยนะครับ นี่ความยาวที่เราตั้งไว้นะครับ มันก็จะยาวเท่าที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราต้องการยาวเพิ่มเราก็เลื่อนระดับตัวนี้นะครับ เลื่อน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 ออกไป เราก็เอาสายไฟที่เราจะปอกนะครับ มาใส่อีกทีนึงระดับที่เราได้แล้วปั๊บมันก็จะหลุดออกมาเลยนะครับต่อไปฟังก์ชันสำหรับการตัดนะครับ ผมจะลองตัด โอเคครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ นะเดี๋ยวจะเราจะมาลอง การย้ำดูนะครับ เดี๋ยวผมขอ ปอกสายไฟที่ต้องการก่อน เดี๋ยวเรามาลองย้ำกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้หัวย้ำที่ เป็นระดับแรกนะครับ ย้ำบีบเข้าไปเลยนะครับ นะพอบีบเข้าไปเสร็จแล้ว ดูแข็งแรงดีอยู่นะครับ ดูแน่นหนาดีครับ มาย้ำเพิ่มอีกหัวหนึ่งครับ โอเคครับครบสองหัวแล้ว นี่นะครับย้ำเราย้ำสายไฟไว้เพื่อที่จะ ทดลองประกอบกับเจ้าชิ้นนี้ดูนะครับ ก็โดยรวมการใช้งานก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับครีม ปอกย้ำสายไฟที่ผมซื้อมาจากร้านค้า DIY นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับก็ใช้งานได้ครอบคลุมนะครับง่าย ได้นะครับแต่บางคนก็ ถนัดจะใช้คัตเตอร์นะครับแต่ ผมว่าบางทีอ่าอย่างเราใช้งานบ่อยๆคัตเตอร์มันก็จะอันตรายนิดนึงนะครับเวลา เราเร่งรีบนะครับสำหรับคีมปอกเนี้ยมันก็จะ ง่ายและรวดเร็วกว่านะครับ ครับท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ